สวัสดีครับ นะครับ สถานการณ์วันที่ สาม ของการ เคอร์ฟิวนะครับ ห้าม ออกจากเคหสถานนะครับ สี่ทุ่มถึงตีสี่นะครับ ใน ภาวะ โรคไวรัส นะครับโควิด สิบเก้า นะครับ นะครับเมื่อวานก็เงียบสงบเนาะนะครับตอนนี้ ที่ผมกำลัง นะครับ ไลฟ์สดตอนนี้ก็คือ นะครับ เป็นถนนสาย นะครับ หลักนะครับสายเอเชียนะครับถนนยานกิจโกศล เส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ จังหวัดแพร่นะครับไปจังหวัดน่านนะครับ นะครับดูว่าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เท่าที่ผมใช้เวลาจะมีรถแค่สองคันนะครับซึ่งเป็นรถพ่วงเนาะนะครับอาจจะขนส่งเกี่ยวกับ สินค้าอุปโภคบริโภคเนาะนะครับซึ่งขนส่งได้อยู่ นะครับ แต่ตอนนี้เห็นรถผ่านมา เจ้าหนึ่งคันละนะครับ นะครับ ก็ ยังเงียบสงบอยู่นะครับ คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ต้องขอบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ว่า ประชาชนนะครับหรือชาวบ้านยัง ตระหนักนะครับถึงถึงถึง ถึงความปลอดภัยของ การแพร่กระจายของเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า นะครับให้ความร่วมมือเนาะ กับทางรัฐนะครับ ถ้ายังมีรถวิ่ง มีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านคนยังไม่สนใจเนี่ยนะครับ การแพร่กระจายของไวรัสเนี่ยนะครับก็ยังคงจะคงจะหยุดยากเนาะ นะครับวันนี้นะครับมีข่าวดีก็คือ การติดเชื้อ ลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะนะครับเนาะ รถที่ผ่านนะครับ รถที่ผ่านนะครับ ก็เป็นรถหมูอินเตอร์เนาะนะครับรถหมูอินเตอร์นะครับซึ่งซึ่ง ในพรกฉุกเฉินนะครับในเรื่อง ของ ไอ เนี่ยก็ยังถือว่า ขนส่งได้นะครับเนาะเนาะรถตำรวจนะครับรถพยาบาล นะครับ นะครับ มีเหตุอะไรไม่รู้นะตอนนี้นะครับพอดี วิทยุผมไม่ได้พกด้วยนะครับวิทยุผม อยู่ในบ้านเนาะ นะครับวิทยุผมว่ามีเหตุฉุกเฉิน อะไรไม่ทราบณเวลานี้เที่ยงยังไม่เที่ยงคืนเนาะห้าทุ่มห้าทุ่ม นะครับ นะครับ รถ ยังไม่แน่ชัดนี้ผมไม่ได้มอง <laughs> ว่าเป็นรถรถตำรวจสภ.ไหนสภ.ร่องกวางหรือสภ.ไผ่โทนนะครับ แต่รถที่ขนขนส่งเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคเนี่ย นะครับก็ก็สามารถ ขนส่งได้นะครับเพราะว่า ประชาชนชาวบ้าน ก็ยังต้องกินเนาะต้องกินต้องใช้อยู่ นะครับณเวลานะครับ ห้าทุ่ม นะครับเนาะในวันที่หกเมษายนนะครับ รอเราจะดูตอนนี้นะครับ รถที่ผ่าน ก็คือ ก็ต้องเป็นรถเกี่ยวกับการขนส่งเนาะนะครับตอนนี้ คนทั่วไปธรรมดาตอนนี้ออกบ้านก็ นะครับก็ น่าจะเป็นข้าวนะครับ น่าจะเป็นข้าวสารนะครับเราจะเห็น เท่าที่เห็นในรถน่าจะเป็นข้าวสาร นะครับ เพราะบางทีการขนส่งนะครับกว่าจะขนขึ้นรถแล้วไปส่งที่ตลาดไทยอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องใช้เวลานะครับ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยนะครับถือว่า เคอร์ฟิวเนี่ยถือว่าได้รับการยกเว้นเนาะนะครับ เงียบสงบดีนะครับ มีรถ บ้างนะครับเนาะ ถนนเพราะทิ้งส่วนหนึ่งก็คือที่ที่อาจจะเงียบนะครับเพราะว่า ถนนเส้นนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเส้น เส้นที่ผมชี้เนี่ยนะครับนั่นคือ ทางไป จังหวัดน่านนะครับเนาะซึ่งเขาเขาปิดจังหวัดแล้วนะครับ น่านปิดจังหวัดนะครับ ไปเขาก็ไม่ให้เข้า เนาะ นอกจากขนส่งเกี่ยวกับ ทางการแพทย์ เนาะ เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค เนาะเกี่ยวกับการ แพทย์การทหาร อ่านะครับเขาถึงเขาให้เข้าอยู่นะครับแต่จะไปเที่ยวอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เข้าละ เนาะ นะครับ ถนนเส้นนี้ถึงถึงถึงเงียบนะครับ เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า ถ้า นะครับเรายังไม่ตระหนักตระหนกนะครับ ยัง เดินทางกันอยู่เนี่ยผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับร้อยกว่า วันนี้วันที่หกร้อยกว่าวันนี้เจ็ดสองร้อย นะครับ นะครับไม่ ไม่อยากบอกเลยว่า นะครับอีกไม่กี่วันนะก็ต้องมีเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนนะครับ แต่วันนี้เราจะมีเรามีข่าวดีเนาะนะครับเพราะว่า ผู้ติดเชื้อ รายใหม่เพิ่มขึ้นเพียงแค่ห้าสิบกว่าคน นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะนะครับ เป็นสิ่งที่ดี นะครับอ่ะแวะมาทางนี้หน่อยเดี๋ยวจะเหงานะครับ ร้านนะครับร้านร้านของผมเองนะ ปิดมาเดือนกว่าละนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเนาะ นะครับ เพื่อชาติ เงียบสงบ นะครับ ที่จริงถ้าออกมาบ้านอย่างเงี้ยถือว่าผิดนะครับ ตอนนี้ครับใครจะออกมาอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยถือว่าถือว่า ผิดผิดในเรื่องของเคอร์ฟิวเนาะนะครับแต่ว่า อย่างน้อยเราก็ตอนนี้ผมก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนาะนะครับออกมาถือว่าสอดส่องดูแลนะครับ ความสงบสุขความสงบของของหมู่บ้านนะครับเนาะ อยากให้สงบอย่างนี้แหละนะครับ เวลานี้กี่โมงเอ่ย ห้าทุ่มหกนาทีนะครับ ห้าทุ่มหกนาที เงียบสงบดีนะครับ ก็เหมือนมีตัวอย่างที่อำเภอสุเมนกับ อำเภอเมืองที่บ้านห้วยม้าเนาะ นะครับวัยรุ่นคึกคะนองก็ นะครับ ตอนนี้ถ้าถ้าขับรถออกไปนะครับ แล้ว มีตำรวจ เขาเห็นรถเราเนี่ยนะครับ เขาจะประกบนะครับ สอบถามทันทีว่า ว่าเราเนี่ยนะครับ ไปทำอะไรที่ไหน เมื่อวานเมื่อวานน้องน้องชายนะครับบอกว่าเพื่อนเนี่ย มาจากสูเม่นแล้วจะเข้าในเมืองนะครับ ห้าที่ประมาณสี่ทุ่มกว่า นะครับ เจอตำรวจ นะครับ ตำรวจไม่ใช่ว่าตั้งด่านนะ ตำรวจก็คือ คือขับรถเจอพอดีเขาก็ นะครับเลยเวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับโดนปรับไปสองหมื่น นะครับอาจจะโชคดีหน่อยเนาะโดนสองหมื่นเนี่ยผมว่าเพราะว่าโทษโทษจริงๆของของการ นะครับผิด เรื่องเคอร์ฟิวเนี่ยก็คือ คือต้องโดนจำคุกด้วยนะครับจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับเนาะก็ถือว่าอาจจะจะ เตือนอยู่เนาะ นะครับอ่ะเวลานี้ถือว่าได้เวลาละนะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผม จะมาลองมาสักสี่ทุ่ม เนาะ จะลองมาสักสี่ทุ่มดูว่า สี่ทุ่มคนยังยังล่าอยู่หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เที่ยงห้าทุ่มเนี่ยแค่ห้าทุ่มไม่ไม่มีละนะครับผ่านมา ที่ผมไลฟ์สดเนี่ยใช้เวลาประมาณสักเกือบสิบนาทีละนะครับรถที่ผ่านก็มีแค่ สามคันเนาะ รถ หมูอินเตอร์นะครับ ขนส่งเนาะ สินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็ รถขนข้าวสารมั้งเนาะแล้วก็รถตำรวจนะครับ ผ่านมาสิบนาทีเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นในทิศทางที่ดีสำหรับ สำหรับ บ้านเรานะครับถือว่า ประชาชนทุกท่านให้ความร่วมมือนะครับไม่อยาก ให้มีการเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ งั้นเรา แย่แน่นอนนะครับผม เนาะ นะครับคืนนี้ก็พักผ่อนนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องออกไปเที่ยวไหนกันละนะครับเนาะ หลับฝันดีนะครับผมราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ